โอเค ดูจาก line up ทีมแล้วรู้สึก เป็นกังวลอย่างมาก เนื่องจากบนเราเป็นตีโม เจอกับแกนแพล โอ้ชิ้นแรกที่เราจะออกจะเป็น ไอ้นี้นะเราจะรีบฟาร์มแล้วก็จะรีบไป gank ทีโมดีกว่า เผื่อมันเกิดอาจจะแบบ เก่ง อ้าวเฮ้ยโอ้พระเจ้าอุ๊ยเลือดเหลือนิดเดียว อย่ากราบ มา พระเจ้าล่างอุ๊ย พี่กำลังไปไอ้น้องแป๊ะ อุ้ยไม่จำเป็นว่ะ เฮียโคตรเอาเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย โอ้โหโอ้ What? What the fuck? โอ้ โทษที ว้าว เป็นทีโมที่ จีมาก โอ้กลาง พี่กำลังมาหาน้อง ปิงจ๋อ อ่า พี่ช่วยหนูได้เท่านี้ ทำได้เท่านี้จริงๆขอโทษเพื่อน ปัง เดี๋ยวรีบดันคีปไอ้สาว ใจเย็น โอ้นิดเดียว อีเกือบได้ โอ้ใจเย็นครับเพื่อน เฮ้ย มึงบังอาจ บังอาจเกินไป สวย โอ้โห โคตรทีมเวิร์ก เอ๊ะเดี๋ยวทีโม่กู ว้าว so nice หวังว่าลิงจะไม่มานะ โอ้โห Hello มามี่ <laughs> โอ้ยกูละหัวหล่อนเทนี่โอ้ยทีโม่ พี่กำลังไป พี่กำลังไปหา พี่กำลังจะไปเก็บศพ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ไม่มีจ้าเอ๋ไม่มี มาหาพี่น้องเวก
Nope.
ลิงกลาง <laughs> ได้อีกอันนึง อุ้ยทีโมกู อ้าฮ่ากูตาย โหเงินตั้งสี่พันสอง โอเค ไปเวทมันดีกว่า เอ้ยเฮียลืมเปลี่ยนเป็นสแกนแล้ว วอร์ดมาสิบสามนาที Hello ปัง ไม่ โอเค โอ้ my god เวก มาดิ เอาเปล่า มันไม่กล้า มาดิกูกดมั่ว กูต้องรอดโอเคโอ้โห triple โครงการดาวเวนชนะ ปัง อุ๊ยไม่ชนะละ โอ้ โอ้ไม่โดนอีกแล้ว ว้าว มังกือมังกือ วิทีโม เฮียห้าสอง โคตรเอา อุ้ยโคตรเอาทีม อุ้ยลืมเก็บ โอ้ยออกไม่ได้ด้วยมีลิฟต์อยู่เย้ เราต้องเวท เฮโร่ มาดิ ตะกับบอ ปัง ไอ้เหี้ย ปลาสั้นเกิน อันตรายเรียบร้อยเสร็จอืมอืมโอ้โห เหี้ยครึ่งหลอด โอ้ยใจเย็นเว้ย เอ้าไอ้เหี้ยตัวปลอม เฮ้ย ถอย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  เหี้ยแม่งอยู่กันเยอะมาก ตายนะ ถอยออกมา เอ้ยไม่มีอันติ ถอยก่อน อย่าบูวามอย่าบูวาม โอ้โหเกินไปลิง มานี่ อื้อ ว้าวเฮ้ยดาวิน อย่านะ หูยสเต็ป ออกไล่ล่าฆ่าฟันดีกว่า ไป ไอ้เหี้ยเอ้ย ก็ยังไม่ออกสแกนอยู่ดียี่สิบสามนาทีแล้วนะ โอ้ยเพื่อน ดุเกิน อุ้ยเจ็บเด้อโอ้ยไม่นะ โอ้โห เอาเปล่า พร้อมเสมอ เอาไหม โอเค ได้ของมาละ ปั๊ม อุ้ยเพื่อน อุ้ยนายสู้ไหว เรียบร้อย เอาบนดีกว่าไป สามทางสามทาง มานี่ ไม่ให้มึงหนีหรอก <laughs> เฮียดาวินโคตรเอา เรียบร้อยครับ จี จี ว้าวเป็นเกมที่ งดงามมากๆเลย